สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาครับ จะรับน้ำน้องต้นกล้า ชาแนลครับ วันนี้พาน้องต้นกล้ามาเล่นน้ำทะเลครับ อยู่หาดบางแสน หาดบางแสนครับเนี่ย คนครับ เอา เช็ดพี่แคมป์แล้ว โน่น น้ำลงครับ เล่นสนุกเลย น้องต้นกล้า อยากมา ก็เลยพามาครับ พี่ เปียก เล่นสนุกใหญ่เลยต้นกล้า อยากมา พามาแล้ว